ครับวันนี้กำลังเดินทางไปถ่ายรถพี่แบงค์ Streetmetal นะครับ วันนี้ มากับสแตมนะครับ
ครับผม คนดีดครับ
เขายังไม่มากัน แต่เรารีบไปก่อน
เขานัดกี่โมงนะ
เขานัด 8 โมง
8 โมงครับปลุกกูตี 4ยอด
แล้ว ครับเดี๋ยวถึงแล้ว รอดูครับ ความรีบของเรา มารอกันก่อน หน้าร้านกาแฟ82 Contact ครับวันนี้ เรารีบเหรอ รีบเหรอ
กูอะไม่รีบมึงอะรีบไปเหี้ย
โอเคครับ เดี๋ยวรอพี่แบงค์มาก่อน มาถึงกันแล้ว เราไปดู
ของเทคโนโลยีบางอย่าง Google น่ะก็ทำของแต่งมีของมันแล้ว
นี่ครับ นี่ ครับน้ำส้มพี่แบงค์ สวยจัดครับ นี่ อยู่ที่ร้านกาแฟ 82 คาเฟ่นะครับ นี่สุวรรณภูมิ กับ EF แล้วก็ FK
แม่งเสียตั้งแต่ที่ท่าเรือ ที่มีวันลูกมาใช่ป่ะ เออคือมันคือวันที่ พี่ต้องเอารถไอ้เหี้ยเนี่ย ไปถ่ายโบชัว เข้ามากรุงเทพไปเอารถที่ชลบุรี
ตื่นเช้าแต่งาน8 โมงกว่า
นัดไว้ 8 โมงเอารถออกมาได้10 โมงมันต้องรอวิศวกรมาดูให้รถมันสตาร์ทไม่ติด
เดี๋ยวเรามาโรลลิ่งกันครับ โอเค
เออถ่ายกูคันแรกเลยเหรอ
ป่ะ โรลลิ่งกันครับวันนี้